ขอบคุณเพียงทีมงานฟอนต์คาออดิโอด้วยนะครับ เดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีครับ ขอบคุณไปทีมงานนะครับอนุชาเต็นท์รถนะครับ และขอบคุณไปยังทีมงานสมบัติเจริญซาว ขอบคุณแม็กช็อปคาออดิโอสิงห์บุรีครับ สาวๆจ๋าเร่งจังหวะกันหน่อยเชิญหน้า ลุ้นแรงไหมครับรอบนี้ เชิบเชิบ ขอบคุณเพียงสามพี่น้องคาออดิโอนะครับ ของสามของหลวงปทุมธานี และขอบคุณเพียงทีมงานของเซเอ็กด้วยนะครับ เขาเกียบชลวันจากพิจิตรนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณทีมงานเปิ่นกาแฟโบราณนะครับ ขอบคุณไปยัง BCK อยุธยา ขอบคุณไปยังนะครับ ที่สุดแห่งพลังเสียง กับผลิตภัณฑ์ไทยแม็กครับ ขอบคุณกันด้วยนะครับ อู่สีช่างตีท่าตะจวงนะครับ และขอบคุณไปยังร้านปูนประดับยนต์ด้วยครับผม ขอบคุณนาซาแอร์ด้วยนะครับ โอ้โหขอบคุณไปยังแก๊งหมดแก้วด้วยนะครับ แอบจิตทีมแซด บายซอพึ่งฮะ <laughs> ไม่ต้องห่วงครับแก๊งนี้สนับสนุนทุกงานนะ เชิบเชิบ ขอบคุณไปยังนะครับ JC สาวสุพรรณบุรี แล้วก็ขอบคุณทีมงานนะครับจินแอร์แอนด์ซาวด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ไปยังร้านเสริมสวยสตางค์ บายปุ๋ยสุพรรณบุรีครับ ยาวไปยาวไป แล้วก็ทีมงานลดพลังเสียงนะครับเรามาอุ่นเครื่องวอร์มดอกลำโพงกันก่อนนะ ขอบคุณไปยัง CSK กระทะทองนะครับ และขอบคุณไปยัง S2N Sticker ขอบคุณนาคาซาวอยุธยาด้วยนะครับ และกับคุณแบงค์ BCK รวมช่างข้างบ้านครับผม Let's go.